สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับตอนนี้เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนะฮะเนาะ ตอนนี้เรือพระราชพิธีอ่า อ่าแห่ผ้าพระกฐินพระราชทาน ไปวัดอรุณนะฮะกำลังออกเรือแล้วครับออกเรือเดี๋ยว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  เดี๋ยวผมอ่า แล่นออกไปนี่อาจอาจอาจสิพ้อก็ได้นะครับขึ้นสะพานปิ่นเกล้านี่ อาจสิพ้อก็ได้ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งธนเนาะอยู่ จอดอยู่ไกลๆสี่แยกอรุณ อายุอรุณอมรินทร์ นี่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 ข้างหน้านี่เป็นสะพานพระปิ่นเกล้าอาจจะเห็นก็ได้ อาจจะเป็นบุญตาก็ได้ เบิ่งเบิ่งเด้อสิเห็นบ่ <coughs> ขึ้นสะพานแล้วครับขึ้นสะพานแล้ว เห็นพอดีครับเห็นพอดี สาธุครับสาธุสาธุโอ้ยสาธุพุ่น เต็มครับเต็มเต็มน่านน้ำเลยโอ้ยสาธุครับ สาธุสาธุสาธุ สาธุโอ้ยน้ำตาก็สิไหลอีกล่ะ อุ้ย หลายขนาดครับ เมืองคนเต็มทั้งสองฝั่ง อุ้ย สาธุ ในกล่องอาจสิบ่ชัดนะครับแต่ว่า มองในสายตานี่เต็มเลยครับ โอ้ เห็นแบบนี้น้ำตาผมมักสิไหลตัวเป็นแนวใดบุ สาธุครับ อีกบ่ถึงสิบนาทีเพิ่นก็ฮอดวัดอรุณละมั้ง โมทนาบุญเด้อโมทนาบุญเด้อสาธุ เห็นแบบนี้น้ำตา เป็นแนวใดบุญไหลง่ายง่าย เมื่อไปถวายกฐินในวัดหลวงพ่อตาซุ่มคือกันเนี่ย เพิ่นน่ะตอนเพิ่นให้พรได้ได้ร่วมบุญน่ะถวายพระนำเพิ่นเนาะ น้ำตาก็ไหลไห้สะอื้นขึ้นมา แน่นขึ้นมาเป็นก้อนขึ้นมาโอ้ ใจมันอ่อนว่า สาธุ โอเคครับผมโอเคครับ โอเค เป็นบุญตาแล้วครับอุ้ยเห็นมาหั้นนี่เต็มเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาเลย เต็มเลย เป็นบุญอีหลีเป็นบุญตาอีหลี ในกล้องบ่ชัดดอกครับในกล้องอาจสิบ่ชัด แต่ว่าดูมองด้วยตาเปล่านี่แบบชัดเลย อนุโมทนาบุญเด้อ บุญใดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นได้ทรงเฮ็ด บ่ว่าสิ สิเป็นบุญหยังก็ช่าง บารมีสิบทัศ ผู้ข้าขออนุโมทนาบุญ สาธุ สนามหลวงครับ เขาบ่ให้รถเข้าไปจอด มารับอยู่ตึกแดง โอเคครับผม โทรหาไกด์ก่อนครับ โอเคครับ